จากนั้นจะเป็นการนวดสะบักนะครับ ใช้นิ้วโป้ง นวดไปบริเวณขอบสะบัก บริเวณขอบสะบักจะมีร่องกล้ามเนื้ออยู่ ให้ใช้นิ้วรูดขึ้น ตามแนวขอบกระดูกสะบักนะครับ จากนั้น เราจะทำการนวดคอ เราใช้มือข้างหนึ่งประคองที่หัวไหล่ ของผู้ป่วยนะครับ มืออีกข้างหนึ่งเราจะใช้นิ้วโป้งกดนวดบริเวณโค้งคอนะครับ นวดขึ้นไปจนถึงฐานกะโหลกนะครับ เส้นนี้เราจะนวดขึ้นอย่างเดียวนะครับ